ที่เพิ่งประกาศไปโดยนายกแพทองธารนะ ก็คือเรื่องของ G-Token ครับ วันนี้ขอมาพูดถึง G-Token แบบละเอียดละเอียดนิดนึง ผมเองก็ค่อนข้างสนใจตัว G-Token เหมือนกันนะ มาดูกันครับว่า G-Token เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือในการระดมทุนรูปแบบใหม่ ยังไงนะครับ ทางครม.เนี่ยก็อนุมัติหลักเกณฑ์การออกโทเค็นดิจิตอลของรัฐบาลที่เรียกว่า G-Token หรือ Government เอ่อ Government Token นะครับ ซึ่งไอ้โทเค็นพวกนี้ก็ตามพรบเนี่ยการบริหาร ตั้งใจที่จะออกมาเพื่อเป็น สินทรัพย์ที่ทำให้คนสามารถลงทุนได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำให้ประชาชนรายย่อยเนี่ยสามารถเข้าถึงการลงทุนที่สะดวกเพิ่มขึ้น แล้วก็ เริ่มต้นราคาเริ่มต้นในการลงทุนเนี่ยมันก็หลักร้อยบาท ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือระดมทุนที่ เข้าถึงได้ง่าย ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้ไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีแล้วก็ไม่ใช่การพิมพ์เงินใหม่ และก็ไม่สามารถใช้จ่าย ทดแทนเงินได้ก็คือ legal tender เนี่ยไม่ใช่นะครับ ถือว่าเป็นลักษณะเดียวกับพันธบัตรรัฐบาลนะเบื้องต้นเนี่ยวงเงินของ G-Token เนี่ยก็ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้าน ตัวเลขนี้ยังไม่ชัดเจนนะ ประมาณการไว้ก่อน เพราะจริงๆเขามี ตัวพันธบัตรรัฐบาลก้อนใหญ่อยู่แล้ว แต่เขาจะแบ่งก้อนหนึ่งออกมาเล็กๆเนี่ยประมาณสัก ห้าพัน ล้าน เพื่อมาทดลองดูก่อน คาดว่าจะได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวของดอกเบี้ยเองก็คาดว่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า เรื่องของการฝากเงินไว้กับธนาคารด้วยนะครับ โดยคาดว่า นะครับสำนักบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.เนี่ย จะเปิดการขายครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็คือเดือนหน้า แล้วก็จะเปิดขายอย่างเป็นทางการในพฤศจิกายน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมมันต้องเว้นวรรคกันไปยาวนานขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เข้าใจว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการ ออกกฎขออนุญาต แล้วก็เรื่องของการป้องกันต่างๆด้วย โดยคลังจะกำหนดดอกเบี้ย แล้วก็ช่องทางการซื้อขายเนี่ยในตลาดรองทันทีนะ ไม่เหมือนพันธบัตรที่ต้องรอ หก เดือน ซึ่งอันนี้จะค่อนข้างง่ายกว่า เพราะว่าใช้ระบบบล็อกเชนอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ เท่าที่ทราบเนี่ย เราจะมีการกำหนดดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยใกล้เคียงกับพันธบัตรรัฐบาลนะ เพราะว่ามันใช้อยู่แล้วทีนี้อะไรคือ G-Token หลายคนก็งง ก็ชื่อมันก็บอก G-Token ก็ต้องพูดเลยครับว่าอย่างแรกเลยคำว่ามันเป็นโทเค็นเนี่ย มันมันไม่ได้มีเชนเป็นของตัวเองนะ ก็ขึ้นอยู่ว่ารัฐบาลอาจจะออกเชนใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีไอ้ G-Token เนี่ยวิ่งอยู่บนเชนนั้นนะครับ ซึ่ง G-Token เนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของพันธบัตรรัฐบาลที่เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลแบบออมทรัพย์นะครับ แต่คราวนี้ปรับปรุงให้มันมาอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลเพื่อเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถใช้เงินเพียงเล็กๆน้อยๆนะ เป็นเงินตั้งต้น สมัยก่อนเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็จะซื้อโดยสถาบันการเงินบริษัทขนาดใหญ่ หรือว่า เราเรียกว่าต่างชาติแล้วกัน อันนั้นคือพันธบัตรรัฐบาลเนาะ แต่ว่ารอบนี้ G-Token เนี่ยเขาต้องการเจาะลงไปที่กลุ่ม First Jobber คนเริ่มทำงานบุคคลธรรมดา หรือว่านิติบุคคลที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วใครซื้อได้บ้างก็บุคคลธรรมดาอย่างที่พูดไปนะครับ นิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรก็สามารถซื้อได้ นิติบุคคลอื่นๆก็ตามประกาศอันนี้ก็ซื้อได้นะครับ ทีนี้ มาดูกันนิดนึงครับว่าช่องทางการขายเนี่ยขายได้ที่ไหนบ้างก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้บอกรายชื่อของศูนย์ซื้อขายรองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่บอกก็คือต้องเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ แล้วก็นายหน้า ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนิติบุคคลอื่นใดก็ตามที่เป็นไปตามกฎหมายแอปพลิเคชันของบริษัทหลักทรัพย์ที่เข้าร่วมโครงการ ผมเข้าใจว่าอันนี้เป็นความเข้าใจนะว่า ตามที่เนื้อข่าวบอกก็คือศูนย์ขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับการรับรองจากกลต.นะครับ อันนี้ก็อาจจะครอบคลุมไปถึงสีเขียวสีเหลืองทั้งหลายนะ ก็ขึ้นอยู่ว่าทั้งสีเขียวและสีเหลืองใครจะได้ส่วนแบ่งกันเท่าไหร่เราก็จะซื้อกันยังไง ซึ่งมันสามารถซื้อได้ แล้วก็อาจจะมีตัวของเอ่อเรียกว่าศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของของทางรัฐบาลด้วยนะ อันนี้ต้องบอกว่า มันมีขั้นตอนการซื้อเหมือนกันครับ แน่นอนก็คือต้องไปสมัครแพลตฟอร์มก่อน ใครที่มีอยู่แล้วก็สบายไปนะครับ ก็โอนเงินเข้าบัญชีแล้วก็เลือกซื้อโทเค็นตัวนี้ที่ชื่อว่า G Token ได้เลยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือมัน สามารถได้รับผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนมือได้ทันทีไม่ต้องรอนะ เอ่อเพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็สะดวกในการโอนย้ายหรือว่าเปลี่ยนมือนั่นเองนะครับ สิทธิ์ที่จะได้ก็คือแน่นอนครับ เขา จะได้รับเงินต้นคืนเต็มจำนวนแน่นอน แล้วก็ได้รับดอกเบี้ยตามเงื่อนไข ทีนี้พอมันมาอยู่ในตลาดรองก็ต้องมาดูกันครับว่าราคาที่เพิ่มขึ้น สมมุติว่ามันห้าบาทขึ้นเป็นหกบาท นั้นก็ต้องไปดูว่าดอกเบี้ยที่ให้มันเกินหรือเปล่านะ ไม่งั้นก็คงไม่คุ้ม มันก็จะมีลักษณะเดียวกันกับการซื้อ พันธบัตรรัฐบาลนะ มีการเปลี่ยนมือได้ แต่ก็ต้องพูดว่าวิธีนี้เปลี่ยนมือได้ง่ายกว่านะครับ งั้นมาเปรียบเทียบกันนิดนึงว่าแล้ว G-Token กับพันธบัตรรัฐบาลมีอะไรแตกต่างกัน ก็ต้องบอกว่า G-Token สามารถเข้าถึงหรือว่าซื้อขายผ่านศูนย์ ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลได้เลย ลงทุนด้วยก้อนเงินที่ต่ำๆ แล้วก็ความคล่องตัวสูง แปลว่าขายปุ๊บได้เงินเลยทันที เพราะว่ามันไปผ่านแพลตฟอร์มไง ก็เต็มที่ก็ T บวกหนึ่งเนาะ ส่วนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันทำยากกว่า การเปลี่ยนมือก็ยากกว่า ต้องผ่านธนาคารผ่านตัวแทน มูลค่าขั้นต่ำก็ค่อนข้างสูงกว่านะครับ ความคล่องตัวก็ต่ำกว่านั่นเองนะ ก็แน่นอนพอจำนวนเงินเยอะๆ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ แล้วก็ซื้อขายผ่านสถาบัน แล้วก็จะเป็นเรื่องของการใช้เอกสารค่อนข้างเยอะนะ ทีนี้ทางภาครัฐเองก็อยากจะออกมาทำเรื่องของ G-Token เนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายในอนาคตครับ ที่จะพัฒนาการลงทุนหรือว่าพัฒนาเรื่องของระบบการเงินของประเทศไทยให้เป็นในรูปแบบของดิจิทัลมากขึ้น ต้องบอกก่อนนะว่าเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา เราเป็นประเทศแรกของโลกนะครับ ที่จะออกพันธบัตรรัฐบาลในรูปแบบของดิจิทัลผ่านบล็อกเชนแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าล้ำมากๆนะ ทีนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์กันนิดนึงครับว่าประเทศไทยเนี่ยประชาชนเนี่ยมีความสนใจมากน้อยแค่ไหนก็ต้องบอกว่า เอ่อ มันเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายเข้าใจง่ายนะแล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปที่อยากจะเอ่อออมเงินแบบไม่ต้อง ต้องการดอกเบี้ยที่สูงกว่าแต่ไม่อยากฝากกับกับแบงก์ทางทางเลือกอื่นมันไม่มีไงตอนนี้มีแบบนี้แล้วมันก็สามารถที่จะทำให้การลงทุนในตราสารหนี้รัฐบาลเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ประชาชนทั่วไปก็สามารถเพิ่มทางเลือกของการลงทุนได้อย่างที่ผมพูดนอกจาก ฝากแบงก์ไว้นิ่งๆที่ได้ดอกเบี้ยต่ำๆก็มารับดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลได้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญก็คือเป็นตราสารที่ออกโดยรัฐบาลคือหลายคนก็บอกว่าโอ้ยออกโดยรัฐบาลมันจะมีความเสี่ยงได้ยังไงมันไม่มีความเสี่ยงคือมันมีความเสี่ยงนะก็ประเทศนี้แหละ เป็นผู้รับประกันแล้วก็รับรองนะครับทีนี้ก็ ถามว่าน่าเชื่อถือไหมก็น่าเชื่อถือสูงสุดแล้วแหละนะครับถ้าเทียบกับที่อื่นก็รัฐบาลนะ ก็ช่วยเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็ช่วยให้นักลงทุนสามารถเข้าถึงแล้วก็เปลี่ยนมือได้ค่อนข้างง่ายสะดวกรวดเร็วครับซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็สามารถดำเนินการผ่านทางแพลตฟอร์มดิจิทัลได้อันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นนวัตกรรมนะแล้วถ้าเกิดทำสำเร็จเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การลงทุนในรูปแบบอื่นๆเพิ่มมากขึ้นเพราะจริงๆพวกเอ่อ ไอ ซี โอ เนี่ยก็มีมานานแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีการทำแบบนี้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลทำแล้วก็ regulate โดย กรต.อย่างชัดเจนมีวิธีการป้องกันรับมือที่ถูกต้องผมว่าหลังจากนี้การออก ไอ ซี โอ ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆการลงทุนสำหรับธุรกิจขนาดเล็กก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่ก็มาใช้วิธีการลงทุนแบบนี้นะในการระดมทุนได้มากเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ ไอ้พวกที่เรียกว่า การทำแบบ real world asset เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะอ่าผมถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับใน ธุรกิจนี้ของของการใช้ บล็อกเชนเข้ามานะครับทีนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่า G-Token จะไปได้ไกลแค่ไหนก็มันสำคัญเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแหละว่าง่ายแล้วก็ผลตอบแทนเนาะ การซื้อขายในตลาดรองเนี่ยดูเดือดกันแค่ไหนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมันไม่มี liquidity หรือคนซื้อคนขายไม่ไม่แมทกันเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ตื่นเต้นนะครับมันก็จะกลายเป็นการถือค้างๆนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมว่าแบบนี้น่าจะมีสภาพคล่องที่ดีถ้าเกิดว่าเอาเข้าไปอยู่ในตลาดรองนะครับแล้วก็ประชาชนก็น่าจะเริ่มศึกษาแล้วก็คุ้นเคยได้ในอนาคตนะครับตอนนี้ก็ต้องสำคัญที่กฎระเบียบแล้วก็เรื่องของภาษีว่าจะจ่ายกันยังไงนะแม้ว่า G-Token จะไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีโดยตรงครับแต่ก็ซื้อขายบนแพลตฟอร์มเดียวกันแน่ๆนะครับแล้วก็อาจได้รับผลกระทบจากความผันผวนของตลาดคริปโตเคอเรนซีหรือสินทรัพย์ดิจิทัลได้ด้วยนะครับอ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ G-Token นะเพื่อนๆคิดยังไงกับ G-Token ครับผมน่าจะเป็นคนหนึ่งที่สนใจแล้วก็น่าจะเข้าไป ร่วมวงไพบูลย์ด้วยใครใครจะบอกว่าโอ๊ยไม่ไม่ไม่สนใจพันธบัตรรัฐบาลดอกเบี้ยน้อยนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่สำหรับผมผมสนใจตัวเทคโนโลยีนั่นเองก็เลยทำให้ผมกระโดดเข้าไปด้วยนะโอเครายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับอ่า โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำจากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบเออผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันมันดึงเราล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็เออขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะอ่าก็เป็นแก้วน้ำสองชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขาเอ่อบอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า สิบแปด ชั่วโมงความร้อนมากกว่า หก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ บี พี เอ ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ